สวัสดีครับผมอาจารย์ฟง Bangkok Wing Chun วันนี้ผมจะมาอธิบาย หัวข้ออีกข้อหนึ่งที่มีคนถามเข้ามา มีคนเขาถามว่าเรียนมวยจีนเนี่ยไม่ว่าวิชาไหนก็ตามจะเป็นเส้าหลินหยงชุนหรือว่าอะไรสำนักไหนก็ตาม รำมวยเส้นเสร็จแล้ว เราก็ สามารถสำเร็จวิชานั้นจริงหรือไม่ หรือบางคนบอกว่าอ่าเรารำมวยเส้นเป็นแล้วนะถูกต้องแล้วเราเข้าใจอาจารย์สอนเข้าใจท่าใช้ต่างๆแล้วเราก็สำเร็จแล้ว จริงหรือไม่ผมตอบเลยครับไม่จริงครับ มวยเส้นแค่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ เรียกว่าทฤษฎีก็ได้หรือเรียกว่าแค่ตำรับตำราเพราะฉะนั้นเราเรียนมวยเส้นเนี่ยเรายังต้องเรียนให้มันถูกต้อง คำว่าถูกต้องของมวยเส้นเราก็ต้องเรียนรู้ว่าถูกต้องตรงไหนแบบไหนการตั้งการตั้งมือในตำแหน่งที่ถูกไหมการยืนตำแหน่งที่ถูกไหมการใช้แรงตำแหน่งถูกไหมการใช้ลักษณะของต่างๆในมวยนั้นถูกไหม การเคลื่อนไหวถูกไหมนี่คือเรื่องของมวยเส้น ลำเสร็จแล้วเรายังต้องทำความเข้าใจในแต่ละกิริยาบถของมวยเส้นนั้นมันใช้ป้องกันตัวอะไรเพราะมวยเส้นของมวยจีนทุกชนิดทุกสำนัก เขาจะแฝงด้วย กระบวนท่าใช้อยู่ในกิริยาบถแต่ละอย่าง เวลาใช้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเรียงตามมวยเส้นมันจะไม่เรียงตามเพียงแต่เราต้องเรียนรู้ลำให้ถูกเรียนรู้วิธีใช้มันแล้วแกะออกมาใช้ให้เป็นถึงเรียกว่าการเรียนมวยเส้นที่ถูกต้อง นั่นหมายความว่าเราแค่ จบเหมือนกับว่าแค่จบม หนึ่ง ม สอง เรายังต้องไปศึกษารายละเอียดว่าสิ่งที่ถ้าใช้ต่างๆในมวยเส้นนั้น ใช้จริงมันมีจุดอ่อนไหมผมจะพูดอยู่เรื่อยๆว่าต้องเข้าห้องแลบความหมายคือ ต้องลองจากของจริงทดสอบจากของจริงเอาหลักง่ายๆก่อนนะเอาสิ่งที่เราเข้าใจในท่าอย่างเช่นว่าอ่ะป๋องเสาต้องฝึกรับชกมาป๋องเสารับซ้ายขวาเห็นไหมชกมาท่านรับซ้ายขวาให้คล่องก่อนว่าเออรับจริงได้ไหมมีแรงปะทะเป็นยังไงรับจริงป๋องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราต้องเข้าห้องแลบพิสูจน์ความเป็นจริงอันนั้นคือขั้นต่อไปจากมวยเส้นที่ดึงออกมา เรียนรู้ความเป็นจริงเสร็จแล้ว ก็ยังไม่พอครับเรายังต้องไปศึกษาสิ่งต่างๆที่เรียนมาที่ใช้เนี่ยเมื่อเรารู้ว่าท่ารับ แต่ละท่ามันใช้หลักอย่างไงที่รับได้จริงแล้วจุดอ่อนตรงไหนเราต้องตัดแปลงออกมาแล้วเราต้องเรียนรู้ว่าเรารับตรงนี้แล้วเราจะต้องใช้ลักษณะท่าต่อไปต่อเนื่องอย่างไงซึ่งไม่ใช่เรียงตามลำดับของมวยเส้นเพราะคุณอย่าลืมว่าเวลาต่อสู้เนี่ยคนก็ชกมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเราจะชกซ้ายหรือขวาไม่ได้บอกว่าชกบนชกล่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเออถ้าชกบนมาเราอาจจะเป็นป๋อง แต่ก็ชกล่างมาเราอาจจะเป็นการนะหรือว่าข้างล่างมาเราอาจจะเป็นขืนนะหรือชกบนมาเราอาจจะเป็นปิ้วป๊บเราจะตีหรือท่านสาต่างๆเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ท่าเหล่านี้ฝึกจากอะไร ต้องฝึกจากการลงสนามรบซ้อมด้วยมีคู่เล่นฝ่ายหนึ่งเป็นตัวบุกใหม่ๆก็คือเขาสอนอาจจะอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาให้คล่องก่อนพอเราคล่องแล้ว ฝ่ายตรงข้ามก็จะเล่นแบบไม่มี ซ้ายขวาฟรีสไตล์เลยเราจะต้องใช้มวยที่เราเรียนมาใช้ได้จริงรับได้จริงอันนั้นถึงเรียกว่าการเรียนมวยเส้นที่ใช้ได้จริงให้ถูกต้อง ถามว่าแค่นี้จบไหมยังครับแค่นี้ถือว่าเราสำเร็จไปขั้นหนึ่งความจริงมันยังมีรายละเอียดลึกกว่านั้นอีกมากมายคำว่ามวยเส้นมันแบ่งเป็นทั้งหมดห้าตอนผมจะไม่อธิบายตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันอธิบายขึ้นมามันยาวต้องมาเรียนรู้ใครอยากรู้ต้องมาศึกษาหรือว่า วันหลังถ้ามีใครถามมาผมค่อยจะอธิบายต่อว่าการเรียนมวยเส้นจะแบ่งเป็นอย่างไงมันทั้งหมดอยู่ห้าหลักนะคุณต้องเรียนรู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมจะอธิบายให้แค่ง่ายๆว่ามวยเส้นไม่ได้หมายความว่าคุณเรียนจบแล้วคุณเข้าใจแล้ว คุณก็สำเร็จในมวยชนิดนั้นมันไม่ใช่ง่ายที่คุณคิดอันนั้นแค่จบม หนึ่ง คุณยังต้องเรียนรู้ม สองม สามม สี่เข้าสู่ปริญญาเอกเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องใช้การเวลาครับผมเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ